เสร็จแล้วนะคะกับข้าววันนี้ เรียบร้อยก่อน
เรียบร้อย
<laughs> Yeah, you cannot swim.
How you can get to the moon?
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ CherRy GerMummy วันนี้ก็เข้าครัวอีกแล้วค่ะ ก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่แต่ในครัวนะคะ วันนี้แต่งหน้าสวยอย่าตกใจ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเรามีเพื่อนมาหา1คืน ก็มานอน1คืนนี่แหละแค่เป็นทางผ่านเนาะ แล้วก็เมื่อเช้าเราก็ออกไปทานเบรคฟาสต์กัน แล้วก็ไปส่งเพื่อนที่สนามบินนะคะ เพื่อไปต่อที่อื่นนะ เขาเห็นเราเป็นแค่ทางผ่านมาแค่คืนเดียว เพื่อนเจี๊ยบนะคะ เจ้าเก่า แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะทำเมนูปลานึ่งซีอิ๊วกับอีกหนึ่งอันก็คือห่อหมกในกระทะ วันก่อนทำแล้วไม่ค่อยโอเค เดี๋ยววันนี้จะลองทำใหม่ แล้วก็ ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเก็บผักก่อนค่ะ รีบทำอะไรอยู่คะ
ทำไมมาวิว
อ๋อ เกมใหม่หม่ามีซื้อ memory มา แล้วเดี๋ยวช่วยหม่ามีทำกับข้าวไหม ช่วยไหม
เชื่อ
ช่วย โอ้ยโอเค เดี๋ยวหม่ามีลืม ต้องแช่เห็ดหอมก่อน เดี๋ยวมันจะไม่พอง ก็จริงๆแล้วอ่ะ ปลานึ่งซีอิ๊วส่วนใหญ่ ปกติเลยเนี่ยเราก็ใช้ปลา frozen นี่แหละง่ายดี เพราะว่าซื้อมาแล้วก็จะทำเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาจากช่องฟรีซนะคะมาทำ แต่ว่าวันนี้ซื้อผิด ปกติเราใช้ปลาแพงกาเซียส เพราะว่าเท่าที่ทำมาเนี่ย ปลาแพงกาเซียส มันจะเนื้อโอเค เนื้อมันไม่เละ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวพอมาทำแล้ว แต่วันนี้ซื้อผิด ดูซองมันคล้ายๆกันน่ะ วันนี้กลายเป็นซีอะไรซีลัก ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองกินดูว่าเอามาทำนึ่งซีอิ๊วแล้วจะผ่านหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาแช่เห็ดหอมก่อน มีเหลืออยู่เท่านี้นะคะ แค่เท่านี้แหละ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น มีน้อยมากเลยเห็ดหอม งอกงามไหมคะ โหระพาของเราเยอะมาก เนี่ยยิ่งตัดยิ่งโต ยิ่งตัดยิ่งโต แล้ววันก่อนเนี่ย เราเอาน้ำซาวข้าว ผสมไข่ แล้วก็ผสมชูรสมาราด ดูสิ ดูใบเขียวแข็งแรงเลยอะ่ะ มีคนบอกมา ขอบคุณ FC ที่เม้นบอกมานะคะ ทำตามเรียบร้อยแล้วนะคะ เจริญงอกงามเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอหน้าหนาวแล้ว ยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับ พวกนี้ดี เพราะว่าโหระพาเนี่ยมันต้นเนี่ยต้นมันแข็งแรงมากเลยนะ ต้นมันแข็งโป๊ะแบบต้นมันแบบเป็นต้นแข็งๆเลยอะแล้วน่าจะแบบทนอะเดี๋ยวเราจะพยายามว่าเอาเข้าในบ้านได้ไหม แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ทำช่องใหม่ขึ้นมานะ เป็นช่องที่แบบตั้งใจจะทำอาหารไทยล้วนๆก็คือมีแต่อาหารไทยอย่างเดียว แล้วก็ให้ฝรั่งดูนะคะ แล้วก็นั่นแหละ แต่ตอนนี้ฝรั่งยังไม่มีมาตามเลย ยังไงฝากติดตามก่อนนะคะ ช่องชื่อช่องว่า Cook Thai for Hubby นะคะ คุกให้หลัวนั่นแหละ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ มีทั้ง TikTok IG Facebook นะคะ เดี๋ยวจะรีบขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ ช่วยไปตามกันด้วยนะคะ เปลี่ยนใจเดี๋ยวจะทำเห็ด ผัดกุ้งแทนนะคะ แทนห่อหมก เพราะว่า เห็ดซื้อมานานแล้ว แล้วกลัวมันจะเสีย นะคะ แล้วก็ทำไข่เจียวโหระพาเด็ดมาแล้วทำไข่เจียวโหระพานะ ดูสิโหระพาแบบว่าสวยงามมาก พอเอารดด้วยน้ำซาวข้าวกับไข่ไก่นะคะ เขียวดกสวยมากเลยอ่ะ ฟิลลี่ชอบกินโหระพาด้วย ใส่ในไข่เจียว ฟิลลี่ชอบมาก เมนูเคลียร์ โหระพา เดี๋ยวก็ จะหน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ซัมเมอร์หมดลงไปแล้ว ฟิลลี่มาหั่นเห็ดไหม
เอ็ม เอ็ม ทำแต่ตอนนี้ ใจกลางคืนเลย
โอเคค่ะ ใส่กางเกงเสร็จแล้วก็มาหั่นเห็ดนะ โอเค
มาบอก กินเผ็ดไม่ได้
เอมม่าบอกว่าอะไรนะ
กินเผ็ดไม่ได้
อ้าว ก็เขาไม่เคยเห็นฟิลลี่กินน่ะ ใช่ไหม ถ้าเขาเห็นฟิลลี่กินเผ็ดได้ เขาก็จะบอกว่าฟิลลี่กินเผ็ดได้ แต่เขายังไม่เคยเห็นไง เขาก็เลยบอกฟิลลี่กินเผ็ดไม่ได้ ใช่ไม่ใช่
ใช่ตอนเด็กๆมันไม่ทำอะไรให้กิน
โอ้โห อยากกินเผ็ดโชว์เพื่อน เขาไปบอกเพื่อนเขาว่าเขากินเผ็ดได้ แล้วเพื่อนเขาบอกว่าฟิลลี่กินเผ็ดไม่ได้ เขาไม่เชื่อ แล้วฟิลลี่บอกว่า เดี๋ยวตอนวันเกิดฟิลลี่ให้ทำอะไรเผ็ดๆ ฟิลลี่จะกินโชว์เพื่อน
ก็เอ็มมาบอกเอ็ม มันไม่ทำเผ็ดเผ็ดให้ฟิ แล้วได้ ฟิลลี่ต้องบอกที่มามีแล้วฟิลลี่จะกิน
เออ นี่ไงเดี๋ยววันนี้ เอ้ยวันนี้ไม่มีอะไรเผ็ดๆเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินวันอื่นโอเค โอ้ยจริงๆเราไม่ต้องใส่กุ้งแล้วผัดเห็ดอย่างเดียว เพราะว่ามีโปรตีนทั้งปลาแล้วก็ไข่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกุ้งเดี๋ยวมันจะเยอะไป แล้วเห็ดมันเยอะมาก เราก็จะแค่เห็ดผัดเฉยๆ ผัดเห็ด ไม่ต้องใส่กุ้ง มาแล้วค่ะผู้ช่วยหั่นเห็ดนะคะ ฟิลลี่ต้องเอามืออย่างนี้ อันนี้พอแล้ว เล็กแล้ว เดี๋ยวมันเล็กไปแล้วมันจะเล็ก นี่ทำต้องจับ แล้วก็ทำอย่างนี้ เอามือ เอานิ้วหดหดมาไม่งั้นเดี๋ยวนี่แหละ ต้องจับแน่นๆ แล้วก็หม่ามีก็จะ ทำขิงนะคะ หั่นขิงก่อน วันนี้ได้เล่นอะไรที่โรงเรียนบ้าง
เออ baby mama
<laughs> ทำไมเล่นเป็นอยู่อย่างเดียวเล่นแต่เบบี้มาม่า
เพราะว่าเราชอบเล่น
เพราะว่าชอบเล่น แล้วใครเป็นเบบี้
ฟิลลี่
ใครเป็นหม่าม้า
เอมม่า
แล้วใครเป็นป๊าป๊า
not one
No one เหรอ เอาแล้วลูอาน่าไปไหนอะ
ใช่ ลูอาน่าเป็น big sister
เอาลูอาน่าเป็น big sister เหรอ ไม่มีใครเป็นป๊าป๊า <laughs> ไม่อยากมีใครเป็นผู้ชายใช่ไหม ก็เลยไม่มีใครเป็นป๊าป๊า ให้ลูอาน่าเป็น big sister เอมม่า
แต่ชอบ daddy
แต่ชอบ daddy
ของฟิลลี
อ๋อ ชอบ daddy ของฟิลลี่
่ มิเรีย
อ๋อ อะค่ะ ขิงอ่อนมากเลย ฟิลลี่เวลาทำเราต้องดูตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมีดจะบาดมือ โอเค เราต้องตั้งใจทำลูก จับให้มันแน่นๆ
เพราะว่าฟิลลี่
อีกแล้วพอให้ทำงานบอกง่วงนิดนึง รู้สึกว่ามีดทู่อีกแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะผู้ช่วยเชฟ หั่นเห็ด3อันบอกว่าง่วง นี่นะคะ ขิงซอยประมาณนี้ ต้นหอมนะคะ หั่นแบบไหนดี อยากได้แบบเป็นเส้นเล็กๆ มาหั่นเห็ดต่อนะคะ ผู้ช่วยไปแล้วค่ะ พริกชี้ฟ้า ใส่เพื่อความสวยงาม จริงๆพริกนี้มันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรนะ กินได้ เห็ดหูหนู เอ้ยไม่ใช่ เห็ดหอมของเราก็นุ่มพอดีนะคะ เดี๋ยวปลาเรานะคะ เราจะลองด้วยขิงก่อน 1 ชั้นนะคะ ปลาของเราก็จะ บีบมะนาวลงไปดับกลิ่นคาว1รอบนะคะ ฟิลลี่ไม่เปิดค่ะ มันไม่ได้ร้อนค่ะ ปลานึ่งซีอิ๊วเนี่ยตอนนี้เป็นเมนูโปรด ประจำบ้านเลย เพราะว่า กินแล้วรู้สึกว่ามัน healthy แล้วก็อร่อย และสูตรป้าป้อม คือตั้งแต่ทำมาสูตรป้าป้อมคือถูกใจที่สุด เพราะว่าสูตรอื่นเขาใส่เครื่องปรุงเยอะมาก แล้วมันรสชาติมันไม่ค่อย clean อ่ะ แต่ของป้าป้อมคือรสชาติคือ clean มาก แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ลงไป 2 ช้อน อันนี้ก็ปรับมาจากสูตรป้าป้อมนิดนึงนะคะ เพราะว่าสูตรป้าป้อมเนี่ยเขา ใส่ช้อนเดียว ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำตาล นิดนึงนะคะ เราใช้น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยนะคะ แล้วก็ เหล้าจีน เฮ้ย เหล้าจีน อันนี้เหล้าจีน 1 ช้อนโต๊ะ นิดนึง พริกไทย คือสูตรอื่นอ่ะ เขาจะทำแล้วเขาก็จะใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ แต่อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะมาจาก ในหม้อนึ่ง นะคะ เราก็จะใส่ เห็ดหอม ใส่ขิง ลงไปเลย แล้วก็คลุกนะคะ แล้วเราก็ ตักมาราดเลย สูตรนี้อร่อยจริง ทำบ่อยมาก สูตรอื่นมันกินแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันเข้มข้นไปอ่ะ มันแบบ กินแล้วมันไม่คลีน เพราะสูตรอื่นเนี่ยจะต้องแบบ เทน้ำปลาออกไปด้วยนะคะ ต้องเปิดหม้อมาเทน้ำลงไป สูตรป้าป้องนี่ไม่ต้องเลยค่ะ น้ำปลาลงมาแล้วมันก็จะพอดี นี่หม้อนึ่งเดือดแล้วนะคะ นี่เรามีที่คีบจานนะคะ สั่งมาจากเทมู ปิดฝา 15 นาทีค่ะ จับเวลา เดี๋ยวพาไปแอบดูว่าฟิลลี่เขาทำอะไรอยู่ เห็นไหม เขาจัดบ้านค่ะ โตขึ้นเนี่ยต้องเป็นนักจัดระเบียบบ้านแน่เลยอ่ะ โอ้โห ดูสิ ช่วยหม่ามีจัดบ้านอีกแล้ว
มามีคะ
อะไรคะ
มามี ทำผ้าห่มเรียบร้อยนี้ได้ไหม
โอเค เดี๋ยวหม่ามีพับให้เรียบร้อยนะคะ ไหนพูดเรียบร้อยก่อน
เรียบร้อย
<laughs> คือดูลูกสาวสิ คือแบบว่างๆนางก็จะจัดบ้านนะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย คือแบบโอ้โห บุญของแม่ ฟิลลี่จัดเสร็จหรือยังคะ
ยังไม่จัดเสร็จ
ยังจัดไม่เสร็จ
ค่ะ
ฟิลลี่พูดใหม่ค่ะ ยังจัดไม่เสร็จค่ะ
ยังจัดไม่เสร็จค่ะ
เก่งมาก เพราะฟิลลี่พูดสลับกัน ฟิลลี่แปลมาจากภาษาเยอรมันใช่ไหม หรือว่าอังกฤษ
ใช่
อันนั้นเก็บตรงไหน มามีว่าเก็บที่โต๊ะฟิลลี่ดีกว่า อันนี้มันโต๊ะกินข้าวลูก เก็บที่โต๊ะฟิลลี่อ่ะ ตรงนั้นอ่ะดีกว่า อันนี้มันโต๊ะกินข้าวใช่ เครื่องนี้ก็โดน daddy ว่านะคะว่า เกะกะมากให้เอาไปตั้งที่อื่น ฉันจะเอาไปตั้งตรงไหนล่ะ เชอะ แต่มามีใช้ทุกวันเลยนะเครื่องเนี้ย แล้วก็ตอนนี้เอาหัวตั้งแบบ 90 องศา แล้วก็ประมาณแบบ 5 นาที ครั้งละ 5 นาทีเช้าแล้วก็ก่อนนอน เช้าแล้วก็เย็น แล้วมันช่วยนะ คือหลังคือดีขึ้นมาก มันจะรู้สึกคลายลงแล้วแบบ ปกติเราจะรู้สึกว่ามันจะกดอยู่ช่วงเนี้ย มันกดอยู่อะ แล้วมันเจ็บ มันปวดอยู่ตลอด ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้น คลายขึ้น คุ้มเงินค่ะ ซื้อมา นี่ daddy ก็ไปหาหมอจัดกระดูกนะคะ อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ต ยังไม่รู้เลยจะกลับมากี่โมง <laughs> แต่กับข้าวจะเสร็จแล้ว แล้วก็คือ daddy บอก โอ้โห คือแบบ เขาเป็นกระดูกสันหลังอะคด คือหมอที่เขาหามา 20 ปีอะ ก็สแกน แล้วก็ทำ MRT เลยนะ แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่ากระดูกมันเป็นคดอย่างเงี้ย แล้วคือพอน้ำหนักเขาลงอะ มันก็จะ ยิ่ง ยิ่งทิ้งน้ำหนักลงไปแล้วมันยิ่งเจ็บมันยิ่งกดแล้วเหมือนกับ daddy อ่ะเขาก็จะนั่งเอียงเอียงเวลาทำอะไรเขาก็จะเอียงซ้ายขับรถเขาก็จะเอียงซ้ายเพราะว่าเขาเลี่ยงพอเอียงแล้วมันจะไม่เจ็บมากไงแล้วคือตัวเขาก็จะเอียงเอียงอยู่นิดนึงอ่ะคือเขาบอก daddy ว่าห้ามผ่าตัดเด็ดขาดเพราะว่าพอผ่าตัดเนี่ยเขาก็จะตัดกระดูกไอ้ที่มันกดทับเส้นประสาทออกแต่ว่ากระดูกสันหลังมันก็จะสั้นลงแล้วมันก็จะยิ่งรับน้ำหนักมากแล้วมันก็จะยิ่งปวดอีกเขาบอกหัวเด็ดตีนขาดถ้าเกิดว่ายังไปถ่ายไปเข้าห้องน้ำเองได้ห้ามผ่าตัดเขาว่างี้ แล้วทุกวันเนี้ยตอนนี้เขาก็คือ ให้ daddy ไปหาทุกวันเพราะว่าอีก2อาทิตย์เราจะไป holiday เขาจะช่วยให้ daddy ไป holiday แล้วไม่ปวดตอนนี้ก่อน แล้วแต่หลังจากนั้นก็คือยังต้องกลับไปหาเขาอีกบ่อยๆนั่นแหละเพราะว่าให้เขาจัดกระดูกให้เข้าที่แล้วมันจะตรงขึ้น คิดว่าคงจะช่วยได้ daddy บอกฉันอยู่มา20ปีหมอที่ไปหาไม่เคยบอกไม่เคยพูดกับฉันอย่างนี้เลยแล้วคือแบบมีแต่จะให้รอผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ daddy ก็มีความหวังเพราะว่า daddy เขาก็กลัวว่าผ่าออกมาแล้วมันก็ไม่หายแล้วเขาก็จะยิ่งเจ็บเขากลัวมาก คือไม่ใช่ว่ากลัวเจ็บเขากลัวแค่ผ่าแล้วไม่หายแล้วมันยิ่งเป็นมากกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้เราก็สงสารเขาตอนนี้เขาปวดเอ็นดูของเราเนี่ยจิบจิบไปเลยถ้าเทียบกับเขานะคะ แล้วก็พรุ่งนี้โอมาโอป้ามาทานข้าวที่บ้านนะคะ เราก็ คิดว่าตอนแรกจะทำข้าวมันไก่แต่ว่าไก่ก็ไม่ได้ซื้อเอาไว้แต่เราว่าเรามีหมูสามชั้นอยู่ก็เลยว่าทำข้าวหมูกรอบดีกว่าโอมาก็ชอบกินหมูกรอบมากเหมือนกันนะคะก็ทำอะไรที่มีก่อนเพราะว่า ขี้เกียจไปซูเปอร์มาร์เก็ตละนะคะ แล้วก็โอมาก็อยากกิน spring roll แต่ว่า ของก็ไม่พร้อมแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะ adapt อะไรให้แกกินเป็น spring roll ได้อาจจะเป็นปอเปี๊ยะไส้หมูสับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกที ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ โหระพา มันจะเยอะไปไหม ไม่เป็นไรอร่อย ครบเวลาแล้วนะคะปิดไฟเห็นไหม น้ำมันก็จะ พอดีแล้วเราจะเอาต้นหอมโรยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝา อบเอาไว้อีกนิดนึง daddy กลับมาแล้วค่ะพอดีเดี๋ยวอันนี้เอาลบไปก่อน ทำอย่างอื่นต่อ ทอดไข่ ผัดเห็ดไปพร้อมๆกัน
Deine Schuhe gemacht. Ich habe das Ganze hier aufgeräumt.
Oh, schön. Du weißt, das kleines Mädchen.
Emma hat gesagt, ich kann kein Schaf essen.
Das kannst du nicht?
Schaf essen.
Hast du gesagt?
Ja.
Alles nicht kann.
Ja.
Das weiß ich doch gar nicht, dass du nicht scharf essen kannst.
Nur die Emma.
Ach, die Emma. Was für eine schöne Frisur hast du. Wer hat dir die Haare heute gemacht?
Ich habe
Was?
Ich habe Hilfe geschnitten.
Ja, Fußball.
Aber
Und aufgeräumt.
nur klar.
Naja, aber aufgeräumt hast du ja auch noch gemacht.
Ja.
Ja. Ich bin ganz stolz auf dich. Das habe ich der Mama auch schon gesagt.
ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย
Und das machen wir auch mal. Wenn die Oma kommt, ne, dann werden wir das machen. Ja, weil es sehr ungemütlich ist. Das sehe ich genauso wie du.
พริกไทย
Und ich helfe mit.
Du hilfst mir? Ja, ich helfe dir gar nicht. Ich weiß gar nicht, wo du bist heute.
Hilfe?
Ja.
Weiß ich nicht. Papa, räum mal deine Hände hier weg.
ไข่
Können doch gar nicht allein liegen.
Weil ich
Ja, die eine, lass mal reden.
Und mein Teller, weil den hab ich noch.
Okay.
Oh.
Nee, warte mal. Ja, ich muss nicht.
Ja.
Mein Handy, genau. Danke. Oh, schön.
Noch mehr Fingernägel, aber nicht spitze Fingernägel.
Noch mehr, aber nicht spitze.
เสร็จแล้วนะคะ
Ja.
เจียวโหระพาด้วย
ไข่เจียวนี้โหระพามันสวยกว่าโหระพาไข่เจียวอีกอันหนึ่งอ่ะ
อ๋อเหรอ มีโหระพากี่อัน ฟิลลี่แล้วฟิลลี่ให้หมามีกี่คะแนน
To the moon and back galaxy star.
<laughs> Because this fish is different than last time, I didn't try yet. Is it fishy?
No, it's not fishy.
Okay. But compared to the last time, which one you like more?
Last one.
I would say. Huh?
But this is not bad.
No, it's good too. That's why it's 8 out of 10, because it's good, really good.
Yeah. Well, really good is only 8.
It's good, really good, yeah. It's 8. And 9 is whoa. And 10 is to the moon and back.
Okay. <laughs> ฟิลลี่เอาปลาหรือยัง แดดดี้ยังไม่ได้ให้ปลาใช่ไหม
Not yet.
ก็ฟิลลี่จะเอาเห็ดอันนั้นที่ป่าด้วย
โอเคค่ะ เขาเรียกว่าเห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอม
ใช่ เอาน้ำปลาด้วยไหม น้ำปลาอร่อยมาก คลีนคลีนอึ๊บชุบ
เอาน้ำ มามีหั่นไข่เจียวให้ฟิลลี่ได้ไหม
I have already. Big one. Oh, this, okay.
หั่นไข่เจียวเหรอ
Ich will Waffeln mit Früchte und Honig.
Okay, alles klar. Gucken wir mal. Haben die bestimmt. Ne? Das machen wir mal demnächst. Ne? Gehen wir da mal zusammen frühstücken, okay?
Ich glaube, eine Waffel mit Honig und Früchte schmeckt besonders lecker.
Ja? Ich glaube auch.
Probier du mal dann.
Ich probiere das auf jeden Fall dann mal bei dir, was du bestellst, ja?
Ja, ich nehme aber mit Honig.
Ja. Mhm.
Willst du Honig essen?
Ich probiere es mal bei dir.
Okay.
Ja?
เอาเห็ดอีกไหม
Oder auf dem Hartplatz.
เอาไหม
Was? Ich glaube auf den harten Platz.
Mhm. Papa ist eine kleine Quatschmaus.
Mm.
Magst du noch ein paar von den Pilzen? Soll ich dir ein paar holen?
Mama hat mir eben gerade gegeben.
Okay.
<laughs> อ่ะโหระพาเยอะๆ
Hast du einen Tisch gehabt?
Ja, hab mir hingelegt, mein Schatz.
เรียกปลาไหม
Ja.
เอาปลาไหมคะ
Hm?
ปลา เอาหรือไม่เอาคะ
Okay.
อืม
Mal schön klein machen, gucken, ne? Dass da keine drin sind. Schön drauf rumkauen, schön gucken, ne? Oder da ist noch wieder einer hier, oder? Oder? Ja.
อืม
So aus. Schön klein kauen, ne? Und? Nix?
เกลี้ยงนะคะ เกลี้ยง ยัง How was the meal?
8 out of 10.
Okay. <laughs> How was the wife?
The letzte Slide, Moon and back, in the world, in the world, in the world, 150 and 70, 60, 50,
Okay.
50?
<laughs>
and
Ah.
in the world.
Okay.
Uh-huh.
<laughs> 50.
50. Mm. To the moon and back was the wife.
And oh, <laughs> I mean you go to the moon and never come back. <laughs>
Swim to the moon.
Hmm.
The moon is not water.
Yeah, right.
Yeah, you cannot swim.
How you can get to the moon?
Rocket.
Rock, wow.
Wow. Very good.
Wow.
<laughs> And how you can get to Oma house?
Car.
<laughs>
Or walk.
Mm-hmm.
Or bike.
Mm-hmm.
A buggy.
Or buggy.
Yeah. <laughs>
Many ways.
A bike.
Or bike.
A scooter.
Oh yeah.
Mm.
ไปเล่กินน้ำกี่แก้วแหละหนึ่ง
กินนมอยู่
กินหนึ่งอยู่ถ้าฟิลลี่อิ่มแล้วฟิลลี่ต้องพูดเป็นภาษาเยอรมันว่าอะไรคะ
Ich
Ich
bin
bin
satt.
satt พูดเต็มเต็มสิ
Ich bin satt.
กินข้าวเสร็จพ่อลูกเล่นอะไรกันคะ
Und auch eins nur fürs Pink. Okay.
เล่นอะไรคะ
Unicorn.
Oh.
แล้วใครกำลังชนะฟิลลี่หรือแดดดี้
Fili.
อ๋อ
Oh, Pause fürs Lilana. Jetzt ist Pinke dran. Pinke darf 2 vor.
Eins, zwei.
Ja.
Mein pinkes wird gewinnen.
Ja, sieht danach aus. 1, 2. Guck mal, das Orangene kommt aber nachgerückt. Das war eben nicht gut. Jetzt kommt's langsam. Oh.
War eben noch hier.
1. So, du bist dran. Lila. 1. Jetzt hast du nochmal das Pinke.
Uff. Das Pinke düst davon.
1, 2, 3.
Ja, gut. Auch nur eins. Papa ist dran. Orange, ne? Orange nur eins. Blau. Ding, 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 ding.
ว้า
Wow.
ว
<laughs> Gewonnen.
Aber ich habe auch was gewonnen.
Ja, es geht noch weiter. Warte mal, die anderen müssen ja auch noch ins Team.
โอเค
Eins.
งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
Oh.
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ
Oh. Blablabla. Blablabla.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบนะคะ
Nee, Quatsch, du musst nochmal, ne? Um rauszukommen dann, oder?
ฟิลลี่
Bye bye. เราให้ฟรีนะคะ
จุ๊บจุ๊บ Daddy hug hug <laughs> บ๊ายบาย